โอ้ยนี่ดอกหนึ่งนี่นี่เรื่องห้อยๆเลย ไม่มูลบ่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกงามดอกบัวใหญ่ เดี๋ยวถุงมาใส่ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลือง ไข่มัน ไข่มันเห็ดระโงกเหลือง ไข่มัน สีเหลืองๆอยู่ข้างใน ของแท้ สี่ห้าไข่ อุ้ยบัดนี้ บุ้ยปุ๊ปุ๊ปุ๊ห้องขึ้นในคลิปเขา ปุ๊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 เก็บเร็วมาเก็บเร็ว ปุ๊ปุ๊นี่นี่นี่ ห้องขึ้นในคลิปเขาก่อน ไอเดีย นี่เอา ดีดีดีนี่นี่ดอกงามๆ มาเก็บมาเก็บไฟทาย นี่ เก็บเก็บเนี่ย ไปจิ้มใหม่นี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บ
โอ้ my god
เก็บใส่ เอา
สิเอาใส่จั่งใด
บุย
เอาเห็ดอันนี้ออกมันสิเต็มถุงแล้ว
อ่ะ นั่นนั่นเนี่ย วาย ดีดีดี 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 ลงงาม แกเตรียมถุงแล้วแกเตรียมถุงแล้ว ไปหาต่อหาต่อ
ที่ต้องมาหาหมองคนมาช่วย
ไปหาต่อหาต่อ ผู้ มันเฮ็ดละโงกโอ้ยผู้ดูวายเฮ็ดใหญ่คัก ตัวคิดละโงกกู ตะกปั่น นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งส่วนน้องเหงามานำดอกใหญ่เสียม เสียมเอออุ้ยโซ่โซ่ให้นะ ดื้อดื้อดื้อใส่ถุงใส่ถุงจะโซ่โดนดื้อดื้อดื้อพอเก็บเองจน ดื้อดื้อดื้อ โซ่กันทำกันอะไรดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อวานก็เขามาอยู่หมองนี่
อืม
อืม
มันเอาเด้มื้อนี้ น่ะเราพอแล้วบ่
นี่ไข่บางใหญ่หนึ่ง
คนใหญ่ขนาดไหนไข่หนึ่งค่ะ
โอ้สองไข่ เตรียมส่วนกันไหม
นั่งสูงเลยบ่โดด ใหญ่แล้วเหรอฉัน
โอ้ โอ้โอ้ยพูดไข่มันก็มีเอาเก็บเอาเก็บเอาละ เอาเจ้า นี่ก็ยี่พ่อฝน โอ้ห้องให้เฮ็ดตื่นก็น่าโดดหนี้ก็น่า <laughs> คือดอกเหลืองงามใช่ปะสาม
เออมีตอน
เก็บแม่เก็บแม่ เก็บแม่ สาม
หัวหันคนลุกวาบ
ไข่เต็มถุงแหละว้าย ไข่เต็มถุงแล้วกู เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาว้ายขาดแหละ น่ะ
ตามมันนะ
ขามันเอาอยู่บ่ เอาดอก โอ้ย
เอ้าคือว่าให้มันตรงไหม
มันเกิดได้ยังดอก
ฝนเงียบ
มันยิบบ่